อยากได้ที่กดสัมมาอรหังจะไปซื้อที่ไหนคะ ค่ะ ที่กดสัมมาอรหังนะคะ เจี๊ยบอาจจะเรียกว่าเครื่องสะสมบุญค่ะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องที่ได้รับพระราชทานมาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ จะไม่ได้เห็นโดยทั่วไปนะคะ เครื่องนี้นี่ค่ะ ได้รับประทานมานะคะ โดยเครื่องนี้นะคะจะชื่อว่าเครื่อง SXH 5136 ค่ะ จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีปุ่มรีเซ็ตอย่างนี้ค่ะ แล้วก็รีเซ็ตที่ศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็นปุ่ม LED ค่ะ แบบนี้คือมีไฟด้วยนะคะ สวยมากๆเลย สีฟ้าค่ะ แล้วก็มีที่กดนับอย่างนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นเครื่องสะสมบุญนะคะ โดยทุกเครื่องเนี่ยได้รับการประทานพรมาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่เรียบร้อยค่ะ ทุกเครื่องนะคะจะมีกายสิทธิ์ลงรักษาคุ้มครองค่ะ เวลาที่เรากดทุกครั้งเนี่ยนะคะ เกิดกระแสบุญทุกครั้งค่ะ สัมมาอรหัง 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 ซึ่งสีเนี่ยนะคะก็จะมีหลากหลายสีมากเลยค่ะ ทุกเครื่องนะคะเขาก็จะมีเจ้าของของเขานะคะ เพราะว่าของอะเลือกเจ้าของนะคะ สีนี้ก็จะเป็นแบบสุ่มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ มีไฟด้วยค่ะ ไฟเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านให้เปรียบเสมือนว่าการปฏิบัติธรรมก็คือการเพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิตของเราค่ะ ไม่ว่าจะทั้งในทางโลกทางธรรมนะคะ ถ้าเรามีแสงสว่างในชีวิตแล้วเราก็ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนนะคะ ชีวิตก็จะมองเห็นทางได้ง่ายค่ะ สามารถที่จะพิชิตปัญหาอุปสรรค แล้วก็สร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะ เครื่องสะสมบุญ ตอนนี้นะคะจะเป็นรหัสจักรวาล 98 ค่ะ โดยกดเนี่ยนะคะสัมมาอรหังให้ได้วันละ 98 ครั้งนะคะ เพื่อเชื่อมกระแสพลังงานจากมิติละเอียดนะคะ โค้ด 98 ก็คือรวยอัศจรรย์ โชคลาภก้อนใหญ่ค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็มาติดต่อได้ที่ Line Official @idrug ได้เลยค่ะ หากใครนะคะมีบุญสัมพันธ์ อยากได้เครื่องรุ่น 5136 ประทานโดยพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ ก็ให้มาติดต่อได้เลยค่ะ โดย moryakrajeab นะคะ เป็นที่แรกและที่เดียวที่ได้รับลิขสิทธิ์นี้ในจักรวาลค่ะ ขอบคุณค่ะ